ความเจ็บปวดของการอยู่คนเดียวนั้นไม่เหมือนใคร ทำไมถึงเป็นฉัน ทำไมฉันถึงเป็นคนเดียวที่แตกต่าง พวกเขามองฉันเหมือนกับว่าฉันเป็นสัตว์ประหลาด สักวันพวกเขาจะต้องยอมรับในตัวฉัน ฉันจะสู้ต่อไป ฉันจะก้าวต่อไป ฉันจะเป็นโฮคาเงะแม้จะต้องเจอกับอะไร เพราะนั่นคือ วิถีนินจาของฉันน่ะนารูโตะจะก็เท่ดีนะ แต่เราอยากจะรู้ว่านายอยากจะกินอะไรกันแน่ โอ้ เยี่ยม บางครั้งฉันก็รู้สึกว่าราเมงมันก็คือข้าวนี่แหละ
ขึ้นลงซ้ายขวาซ้ายขวา
ฉันหาเขาไม่เจอ เนจิ
อะชึบได้ เนตรสีไม่ดำ
ไปทำตาเหล่แบบนั้นเดี๋ยวสายตาก็แย่หรอก เอา
อ๋อขายตรงปะเนี่ยไหนลองดิ ว้าว
อสูร
คาถา โคตรสา
ข้าเกลียดทราย
คาถาเงาเลียนแบบ จามาจะทิงจามาจะทิงจามาจะทิงจา
ยะ ฮึจ หอยยะ
นี่ซากุระเธอกำลังทำเศษขนมร่วงเต็มพื้นฉันคิดว่าเธอควรหยุดแดกเฮ้ยกินแบบนั้น ฉันว่าไม่เป็นไรแล้วล่ะตอนนี้เศษขนมมันถูกกำจัดหมดแล้ว คาถาแยกเงาพันร่าง
สูตรมังกรเพลิงคำราม
โอ้โหทั้งร้อนทั้งเหม็น จึ๊บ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 
นารูโตะ
ซาสึเกะ
นารูโตะ
ซาสึเกะ
นารูโตะ
ซาสึเกะ
โกคู
อะฮะ
เอ๊ะ
โกคูเนี่ยนะ รำพลือเลยแถวนี้เนี่ย
รู้ไหม
อะไม่รู้
ฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจ แต่ว่าพวกนายบินไม่ได้หรอก
ไงนะ
ฟิว
ฮะ
นานิ
ไปละบาย
แหกปากต่อซาสึเกะ
นารูโตะ
Naruto The Movie ให้เสียงภาษาไทยโดย PANDORA Thai Fandub
ดับเบิลดอแฮ่